องค์กรแห่งความสุข Happy Organization เป็นการดำเนินงานเพื่อให้บุคลากรในองค์กรมีความสุข ทั้งกายและใจ ทำให้เกิดความพร้อมในการทำงาน และเกิดความผูกพันกับองค์กร จึงต้องมีการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้บุคลากรมีความรู้ ความเข้าใจ เกิดความตระหนัก และมีส่วนร่วมในกิจกรรม แม้จะมีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ในการสร้างขวัญกำลังใจ โดยการจัดกิจกรรมตามประเพณี งานสงกรานต์ การไถ่ชีวิตโคกระบือ การถวายเทียนพรรษา การทำบุญใส่บาตรทุกเดือน ได้มีการจัดสถานที่ให้โปร่ง โล่ง เพื่อลดการสัมผัสและแพร่กระจายเชื้อ ทั้งยังมีกิจกรรมที่เสริมสร้างร่างกายด้วย จากผลการตรวจสุขภาพในปีที่ผ่านมา พบว่าบุคลากรกลุ่มป่วยและกลุ่มเสี่ยงมีจำนวนเพิ่มขึ้น จึงได้จัดกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพบุคลากร อาทิ การจัดสภาพแวดล้อมให้สามารถออกกำลังกายได้ โครงการผู้นำต้นแบบสุขภาพ โดยมีการจัดอาหารกลางวันเพื่อสุขภาพวันละ1มื้อ เพื่อควบคุมปริมาณอาหารและเครื่องปรุงรส ลดหวาน มัน เค็ม พบว่าผู้ที่ร่วมโครงการมีน้ำหนักตัวที่ลดลง มีรอบเอวลดลงเป็นต้น แม้จะรู้ว่ามีผลดี แต่ก็มีเสียงสะท้อนเช่น ไม่อร่อย แต่ดีต่อสุขภาพ อยากกลับไปกินอีก และเมื่อจัดกิจกรรมรวมกลุ่มกันมากๆไม่ได้ เนื่องจากโควิด-19 ระบาดมาเป็นช่วงๆ จึงต้องสร้างแรงบันดาลใจแก่บุคลากร ผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆ เช่น การจูงใจให้ออกกำลังกาย ให้ลดน้ำหนัก ควบคุมอาหาร การกินผักเป็นต้น เมื่อประเมินผลโครงการ จึงได้คัดเลือกคนต้นแบบ ผู้มีวินัยในการออกกำลังกายยอดเยี่ยม1ราย เนื่องจากมีรายงานการออกกำลังกายสม่ำเสมอทุกวัน และผู้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพยอดเยี่ยม2ราย เนื่องจากมีความมุ่งมั่นในการลดน้ำหนักจาก 116 กิโลกรัม เป็น 94 กิโลกรัม และ 108 กิโลกรัม เป็น 85 กิโลกรัม และกลัวว่าจะเกิดโรคร้ายแรงต่อสุขภาพ จากน้ำหนักที่มากเกินไป เพราะหายใจไม่คล่อง เดินไม่สะดวก กิน 4-5 มื้อต่อวัน จากการออกกำลังกายและควบคุมอาหาร กิจกรรมเสริมสร้างองค์กรแห่งความสุข ด้วยการขับเคลื่อนด้วยหัวใจ ไม่ต้องใหญ่โต แต่ต้องมีความต่อเนื่อง เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้แก่บุคลากร ในการดูแลตนเองให้พร้อมที่จะให้บริการ บุคลากรสามารถดูแลตนเองให้มีความเข้มแข็งทั้งกายและใจ มีการตระหนักรู้ ร่วมรับรู้ ร่วมมือ ร่วมใจกัน ทำให้เกิดความรัก ความผูกพัน และทำให้เกิดความสุขในองค์กร